วิทยุเข้าสู่ประเทศไทยเมื่อ40-50ปีที่แล้วซึ่งในยุคนั้นยังไม่มีเครื่องรับโทรทัศน์อย่างแพร่หลายวิทยุจึงเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของประชาชนทั่วไปได้ง่ายโดยเฉพาะในแถบชนบทเนื่องจากละครวิทยุเป็นสื่อราคาถูกและสามารถรับฟังได้ทั้งในระบบ AM กับ FM สามารถนำติดตัวไปฟังที่ไหนก็ได้โดยเฉพาะชาวไร่ชาวนาที่มักจะถือไปฟังเวลาทำงานและละครวิทยุ ก็ถือเป็นความบันเทิงในรูปแบบหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากเช่นกัน,นจึงทําให้ละครว,วิทยนะุเกิดขึ้นมากมายโดยละครว,วิทยุได้รับความนิยมสูงสุดระหว่างปี2500ถึง2515ซึ่งถือได้ว่าเป็นยุคเฟื่องฟูของละครว,วิทยุจนถึงช่วงที่สื่อโทรทัศน์เริ่มแพร่กระจายมากขึ้นโดยเฉพาะละครโทรทัศน์ที่สามารถสัมผัสได้ทั้งภ,งภาพและเสียงทําให้ละครว,วิทยุเสื่อมความนิยมลงผู้สนับสนุนเริ่มหันไปหาธุรกิจโทรทัศน์มากยิ่งขึ้น จนไม่มีผู้สารต่อละครวิทยุทําให้หลายคณะต้องปิดตัวลงปัจจุบันลงเหลือเพียงไม่กี่คณะนั่นคือคณะเกตทิปนีลิกาโนนและคณะมิตรประสานเกี่ยวกับเรื่องของสปอนเซอร์เรื่องทุนที่จะเข้ามาก็ค่าเวลาสถานีไหนจะเป็นค่าแสดงค่าทุนในการผลิตตรงนี้บางทีมันมันก็ข้อนังางจะสูงเหมือนกันกับเทียบกับรายได้ดรวสปอนเซอร์ที่จะเข้ามาบางทีมันไม่ไปกันไม่ไหว มัันนก็ปปิดดตวเองไางาไาค้ะะ่จขั้นตอนและกระบวนการการอัดเสียงขึ้นอยู่กับยุคสมัยที่แปรเปลี่ยนไปปัจจุบันสื่อดิจิตอลเริ่มเข้ามาม,มีบทบาทมากขึ้นการบันทึกเสียงทําได้ง่ายใช้โปรแกรม,มคอมพิวเตอร์เข้ามามช่วยในเรื่องของเสียงประกอบหรือเสาร์เอฟเฟกและบันทึกเสียงซึ่งคณะมิประสานได้นําละครวิทยุบ,บันทึกลงแผ่นซีดีและนําลงในเว็บไซต์ YouTube เพื่อให้ผู้ที่ชื่นชอบละครวิทยุสามารถเข้ามาฟังและดาวน์โหลดได้ แต่ที่คณะกิดทิปย์ยังคงใช้เทคนิควิธีการที่ไม่เปลี่ยนไปจากอดีตมากนักอุปกรณ์การบันทึกเสียงยังคงใช้เทปริวในการบันทึกเสียงแม้เทปบิวจะเลิกผลิตไปแล้วแต่เทปเก่ายังคงอัดซ้ำได้แม้แต่เสียงประกอบฉากต่างๆก็ยังคงใช้เสียงจากแผ่นเสียงขนาดใหญ่จนถึงการส่งออกอากาศก็ยังคงใช้เทปคราเซตเป็นตัวออกอากาศแทนแผ่นซีดีที่นิยมใช้กันในปัจจุบันยุคที่การเข้ามาเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่ส่วนมากเราก็ทำเหมือนเดิม เราจะเหมือนกับว่านอกจากว่าเทปร้วหรือเครื่องเครื่องเทปเนี่ยไม่มีเขาไม่ทำแนวนั่นจะไปอีกอย่างหนึง่งแล้วก็ไปแบบนั้นก็มันก็คงเหมือนเดิมก็ใส่เหมือนเดิมแต่ข้อแตกต่างคือว่ามันอัดลงคอมลองปุ๊บเนี่ยทางการทำง,งานจะช้ากว่าริวรีวเนี่ยมันจะเร็วกว่า ออนอกจากการบันทึกลงแผ่นซีดีเพื่อจำ<ม>หน่ายแล้วเป่าเว็บไซต์อย่างได้นำละครวิทยุมาไว้บนหน้าจอเพื่อให้อคละครวิทยุได้ดาวน์โหลดและฟังได้ทางเว็บไซต์ True Listening หรือผ่านทาง H Radio Application สำหรับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนและทางคลื่นวิทยุที่ผ่านมาพอแต่คิดว่ามันเป็นงานรเป็นหน้าที่ของผม สุกิษพานิชกิจด,ดำรงถ่ายภาพทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงที่เนนทเวนตีฟรายงานก็แล้วแต่คุณจะคิดแล้วกันนะเอกฉันขอพูดตรงๆงเลยนะไอเหตุผลที่ฉันติดละครหลังข่าวงอมแงมแบบนี้มันเป็นเพราะว่าทุกวันเนี้ฉันเจอแต่เรื่องเครียดมาทั้งวัน